บทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสตอนที่สาม สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับคาบเรียนคณิตศาสตร์กันอีกครั้งแล้วนะครับ คาบเรียนนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสกันต่อในตอนที่สามครับ ก่อนอื่นเราไปทบทวนเนื้อหาที่เรียนรู้กันไปในคาบก่อนกับพี่อพอลโลกันดีกว่าครับ ให้เพื่อนๆคลิกที่ปุ่มทบทวนได้เลยครับ
พบกันอีกครั้งแล้วนะครับน้องๆ พี่อพอลโลจะสรุปเรื่องที่เรียนกันไปในวันนี้ให้ฟังนะครับ บทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสเป็นการนำผลของทฤษฎีบทพีทาโกรัสมาเป็นเหตุและนำเหตุมาเป็นผล ก็จะได้บทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสที่กล่าวว่า สำหรับรูปสามเหลี่ยมใดๆถ้ากำลังสองของความยาวของด้านด้านหนึ่งเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านอีกสองด้าน และรูปสามเหลี่ยมนั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก และการพิสูจน์บทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสทำได้ดังนี้ กำหนดรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี มีด้านสามด้านที่มีความยาว A B และ C และ A ยกกำลังสองบวก B ยกกำลังสองเท่ากับ C ยกกำลังสอง เราจะต้องพิสูจน์ว่ามุมระหว่าง A และ B เป็นมุมฉาก ดังนั้นเราจะสร้างรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีความยาวของด้านประกอบมุมฉากเป็น A และ B แต่จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสเราจะได้ว่าด้านตรงข้ามมุมฉากของรูปสามเหลี่ยมรูปที่สองก็จะมีค่าเท่ากับ C เนื่องจากรูปสามเหลี่ยมทั้งสองรูปมีความยาวด้านเท่ากันทุกด้าน รูปสามเหลี่ยมทั้งสองรูปจึงเท่ากันทุกประการแบบด้านด้านด้าน และต้องมีมุมขนาดเท่ากันทุกมุม ดังนั้นมุมที่ด้าน A และ B มาประกอบกันจึงต้องเป็นมุมฉากด้วย
วันนี้นะครับเพื่อนๆ เราจะนำบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสมาตรวจสอบรูปสามเหลี่ยมว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหรือไม่ เมื่อเรารู้ความยาวของด้านทั้งสามของรูปสามเหลี่ยมครับ เราไปดูตัวอย่างกันเลยครับ จากโจทย์ รูปสามเหลี่ยม A B C มีด้านยาว ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ และ เจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรตามลำดับ จงพิจารณาว่ารูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากหรือไม่ ให้ A B และ C แทนความยาวของด้านทั้งสามของรูปสามเหลี่ยม A B C นั่นคือ A เท่ากับ ยี่สิบสี่ เซนติเมตร B เท่ากับ เจ็ดสิบ เซนติเมตร และ C เท่ากับ เจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรครับ จะได้ A ยกกำลังสองเท่ากับ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก B ยกกำลังสองเท่ากับ สี่พันเก้าร้อย และ C ยกกำลังสองเท่ากับ ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ครับ นำ A ยกกำลังสองบวก B ยกกำลังสองได้ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก บวก สี่พันเก้าร้อย ได้เท่ากับ ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า C ยกกำลังสองเท่ากับ A ยกกำลังสองบวก B ยกกำลังสองตามทฤษฎีบทพีทาโกรัส นั่นคือรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีมุม เอ ซี บี เป็นมุมฉากครับ จากโจทย์รูปสามเหลี่ยม เอ็กซ์ วาย แซด มีด้านยาว สิบห้า ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบหก เซนติเมตร ตามลำดับ รูปสามเหลี่ยม เอ็กซ์ วาย แซด เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากหรือไม่ ให้ A B และ C แทนความยาวของด้านทั้งสามของรูปสามเหลี่ยม X Y Z นั่นคือ A เท่ากับ สิบห้า เซนติเมตร B เท่ากับ ยี่สิบสี่ เซนติเมตร และ C เท่ากับ ยี่สิบหก เซนติเมตร จะได้ A ยกกำลังสองเท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้า B ยกกำลังสองเท่ากับ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก C ยกกำลังสองเท่ากับ หกร้อยเจ็ดสิบหก นำ A ยกกำลังสองบวก B ยกกำลังสองได้ สองร้อยยี่สิบห้า บวก ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ได้เท่ากับ แปดร้อยหนึ่ง เพื่อนๆเห็นไหมครับว่า C ยกกำลังสองไม่เท่ากับ A ยกกำลังสองบวก B ยกกำลังสอง นั่นคือรูปสามเหลี่ยม เอ็กซ์ วาย แซด ไม่เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากครับ จากโจทย์ รูปสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ เป็นรูปสามเหลี่ยมรูปหนึ่ง มีส่วนของเส้นตรง พี เอส ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง คิว อาร์ ให้ พี เอส มีความยาวเท่ากับ สามสิบ หน่วย คิว เอส มีความยาวเท่ากับ สิบสองจุดห้า หน่วย และ เอส อาร์ มีความยาวเท่ากับ เจ็ดสิบสอง หน่วย รูปสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหรือไม่ ตัวอย่างนี้มีรูปสามเหลี่ยมสองรูปนะครับเพื่อนๆ เราพิจารณารูปสามเหลี่ยม พี อาร์ เอส นี้ก่อนนะครับ เนื่องจากรูปสามเหลี่ยม พี อาร์ เอส เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสจะได้ว่า พี อาร์ ยกกำลังสองเท่ากับ พี เอส ยกกำลังสองบวก อาร์ เอส ยกกำลังสอง แทนความยาวของแต่ละด้านได้ว่า พี อาร์ ยกกำลังสองเท่ากับ สามสิบ ยกกำลังสองบวก เจ็ดสิบสอง ยกกำลังสองดังนั้น พี อาร์ ยกกำลังสองเท่ากับ เก้าร้อย บวก ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ได้เท่ากับ หกพันแปดสิบสี่ จากนั้นเรามาพิจารณารูปสามเหลี่ยม พี คิว เอส นะครับ เนื่องจากรูปสามเหลี่ยม พี คิว เอส เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเช่นเดียวกัน จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสจะได้ว่า พี คิว ยกกำลังสองเท่ากับ คิว เอส ยกกำลังสองบวก พี เอส ยกกำลังสอง แทนความยาวของแต่ละด้านลงไปได้ พี คิว ยกกำลังสองเท่ากับ สิบสองจุดห้า ยกกำลังสองบวก สามสิบ ยกกำลังสองดังนั้น พี คิว ยกกำลังสองเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดสองห้า บวก เก้าร้อย ได้เท่ากับ หนึ่งพันห้าสิบหกจุดสองห้า แต่เนื่องจากความยาวของด้าน คิว อาร์ เกิดจากความยาวของด้าน คิว เอส รวมกับความยาวของด้าน เอส อาร์ จะได้ว่า คิว อาร์ เท่ากับ สิบสองจุดห้า บวก เจ็ดสิบสอง ได้เท่ากับ แปดสิบสี่จุดห้า ดังนั้น คิว อาร์ ยกกำลังสองเท่ากับ แปดสิบสี่จุดห้า ยกกำลังสอง หรือ คิว อาร์ ยกกำลังสอง เท่ากับ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบจุดสองห้า จากบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัส ตรวจสอบความสัมพันธ์ของความยาวด้านทั้งสามของรูปสามเหลี่ยม จะได้ว่า พี คิว ยกกำลังสอง บวก พี อาร์ ยกกำลังสอง เท่ากับ หนึ่งพันห้าสิบหกจุดสองห้า บวก หกพันแปดสิบสี่ ได้เท่ากับ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบจุดสองห้า ดังนั้นจะได้ว่า คิว อาร์ ยกกำลังสอง เท่ากับ พี คิว ยกกำลังสอง บวก พี อาร์ ยกกำลังสอง นั่นคือรูปสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากครับ รูปสามเหลี่ยม เอ็ม เอ็น โอ เป็นสามเหลี่ยมรูปหนึ่ง มีส่วนของเส้นตรง เอ็ม พี ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง เอ็น โอ ให้ เอ็ม พี มีความยาวเท่ากับ ยี่สิบสี่ หน่วย เอ็ม เอ็น มีความยาวเท่ากับ สามสิบ หน่วย และ โอ พี มีความยาวเท่ากับ สามสิบสอง หน่วย รูปสามเหลี่ยม เอ็ม เอ็น โอ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหรือไม่ พิจารณาจากรูปสามเหลี่ยมนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ เนื่องจากรูปสามเหลี่ยม เอ็ม โอ พี เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสจะได้ว่า เอ็ม โอ ยกกำลังสอง เท่ากับ เอ็ม พี ยกกำลังสอง บวก โอ พี ยกกำลังสอง แทนความยาวของแต่ละด้านได้ว่า เอ็ม โอ ยกกำลังสองเท่ากับ ยี่สิบสี่ ยกกำลังสองบวก สามสิบสอง ยกกำลังสอง ดังนั้น เอ็ม โอ ยกกำลังสองเท่ากับ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก บวก หนึ่งพันยี่สิบสี่ ได้เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย จากนั้นเรามาพิจารณารูปสามเหลี่ยม เอ็ม เอ็น พี นะครับ เนื่องจากรูปสามเหลี่ยม เอ็ม เอ็น พี เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสจะได้ว่า เอ็ม เอ็น ยกกำลังสองเท่ากับ เอ็น พี ยกกำลังสองบวก เอ็ม พี ยกกำลังสอง แทนความยาวของแต่ละด้านได้ สามสิบ ยกกำลังสองเท่ากับ เอ็น พี ยกกำลังสองบวก ยี่สิบสี่ ยกกำลังสอง จากนั้นหาค่า เอ็น พี ยกกำลังสองโดยการนำ ยี่สิบสี่ ยกกำลังสองมาลบทั้งสองข้างของสมการ ดังนั้นจะได้ว่า เอ็น พี ยกกำลังสองเท่ากับ สามสิบ ยกกำลังสองลบ ยี่สิบสี่ ยกกำลังสอง เอ็น พี ยกกำลังสองเท่ากับ เก้าร้อย ลบ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ได้เท่ากับ สามร้อยยี่สิบสี่ หรือ เอ็น พี ยกกำลังสองเท่ากับ สิบแปด คูณ สิบแปด นั่นคือ เอ็น พี เท่ากับ สิบแปด เนื่องจาก เอ็น โอ เท่ากับ เอ็น พี บวก โอ พี จะได้ว่า เอ็น โอ เท่ากับ สิบแปด บวก สามสิบสอง เท่ากับ ห้าสิบ ดังนั้น เอ็น โอ ยกกำลังสองเท่ากับ ห้าสิบ ยกกำลังสอง หรือ เอ็น โอ ยกกำลังสองเท่ากับ สองพันห้าร้อย นำ เอ็ม เอ็น ยกกำลังสองบวก เอ็ม โอ ยกกำลังสองได้เท่ากับ เก้าร้อย บวก หนึ่งพันหกร้อย เท่ากับ สองพันห้าร้อย แสดงว่า เอ็น โอ ยกกำลังสองเท่ากับ เอ็ม เอ็น ยกกำลังสองบวก เอ็ม โอ ยกกำลังสอง ดังนั้นรูปสามเหลี่ยม เอ็ม เอ็น โอ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากครับเพื่อนๆ เพื่อนๆสงสัยไหมครับ ถ้ารูปสามเหลี่ยมใดมีความสัมพันธ์ของความยาวด้านทั้งสามของรูปสามเหลี่ยมเป็น C ยกกำลังสองเท่ากับ A ยกกำลังสองบวก B ยกกำลังสอง รูปสามเหลี่ยมรูปนั้นจะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก แต่ถ้า C ยกกำลังสองไม่เท่ากับ A ยกกำลังสองบวก B ยกกำลังสองรูปสามเหลี่ยมจะเป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใด เราไปให้พี่อพอลโลช่วยอธิบายให้ฟังดีกว่านะครับ น้องๆสงสัยเหมือนกับพายหรือเปล่าครับ จากความสัมพันธ์ของความยาวด้านทั้งสามของรูปสามเหลี่ยม ถ้า C ยกกำลังสองเท่ากับ A ยกกำลังสองบวก B ยกกำลังสองแสดงว่ารูปสามเหลี่ยมรูปนั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากครับ แต่ถ้า c ยกกำลังสองไม่เท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองแสดงว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมใดๆไม่เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเราจะแบ่งได้เป็นสองกรณีคือ หนึ่ง ถ้า c ยกกำลังสองน้อยกว่า a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองแสดงว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลม สอง ถ้า c ยกกำลังสองมากกว่า a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองแสดงว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้านครับน้องๆ เอาล่ะครับเพื่อนๆคงเข้าใจเรื่องบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสกันเป็นอย่างดีแล้วนะครับ ถ้าอย่างนั้นเราให้พี่อพอลโลสรุปเรื่องที่เรียนกันไปในวันนี้ดีกว่านะครับ บทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสกล่าวว่าสำหรับรูปสามเหลี่ยมใดๆถ้ากำลังสองของความยาวของด้านด้านหนึ่งเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านอีกสองด้าน แล้วรูปสามเหลี่ยมนั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆต้องการตรวจสอบว่ารูปสามเหลี่ยมเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหรือไม่ ก็ให้น้องๆตรวจสอบความสัมพันธ์ของความยาวของด้านทั้งสามด้านของรูปสามเหลี่ยม ถ้าความสัมพันธ์เป็นไปตาม c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองแล้วก็แสดงว่ารูปสามเหลี่ยมรูปนั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก แต่ถ้าไม่เป็นไปตามความสัมพันธ์นี้ก็แสดงว่ารูปสามเหลี่ยมรูปนั้นไม่เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากครับน้องๆ ก่อนหมดเวลากันไปในวันนี้เราไปทำแบบฝึกหัดทดสอบความเข้าใจกันนะครับเพื่อนๆ จงเลือกคำตอบข้อที่ถูกต้อง ทำแบบฝึกหัดกันได้หรือเปล่าครับเพื่อนๆ ไม่ยากใช่ไหมครับ หมดเวลาสำหรับคาบเรียนคณิตศาสตร์วันนี้แล้วนะครับ กลับมาพบกับคาบเรียนคณิตศาสตร์กันได้ใหม่ในคาบหน้าครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ